ต่อนะตะกี้ ความจำเต็มนะครับลืมลบคลิปเก่านะครับ ทีนี้100กำลัง2บวกกับ2ลบ 10s ก็จะเท่ากับ100กำลัง2บวกลบ2คูณลบ10ก็เป็นลบ 20s นะครับ ย้ายลบ 20s มานะครับเพราะว่ามันเป็นลบนะย้ายอีกฝั่งมาก็จะกลายเป็นบวก100กำลัง2ทีนี้100กำลัง2เนี่ยมันก็คือ 10,000 นะครับ เป็น10000นะครับ หารด้วย s 20s ก็ย้ายมาหารนะครับ 0ตัด ก็จะเท่ากับ500เมตรนะครับ ถูกปะ2 50 0 0โอเค ก็ไก่ตอบ500เมตรนะบางคนวาดรูปแล้วก็นับระยะทางมันไม่ได้นะครับเพราะว่าระยะทางมันไม่คงที่นะครับ ถ้าจะวาดรูปแล้วก็นับได้แต่ความเร็วกับวินาทีนับได้แต่ความเร็วแล้วก็เวลาเท่านั้นนะครับ นับระยะทางไม่ได้นะครับ ทีนี้ นานเท่าใดลูกปืนจะตกถึงพื้นนะครับ ข้อขอไข่ ขอไข่นะนานเท่าใดลูกปืนจะตกถึงพื้นนะครับ u เท่ากับ100 g เท่ากับลบ10 t ถามหาเวลานะครับว่านานเท่าไหร่ ตกถึงพื้นก็คือตกกลับมาที่เดิมนะครับ s ก็เท่ากับ0การกระจัดเท่ากับ0นะครับ หรือจะคิดขาขึ้นกับขาลงก็ได้หรือจะคิดวาดรูปก็ได้นี่คิดได้หลายวิธีมากนะครับข้อขอไข่ ก็ถ้าแทนเป็น s เท่ากับ0ก็จะกลายเป็น สูตร s เท่ากับ ut บวก c 1ส่วน2 gt กำลัง2ใช่ไหมครับ s เป็น0ก็จะเท่ากับ รูปถ้าวาดรูปมันจะเป็นอย่างนี้นะโยนวัตถุขึ้นไปแล้วก็ตกลงมากลับมาที่เดิมนะครับ ที่ระดับเดียวกันนะครับการกระจัดเป็น0นะครับ u เป็น100นะครับ t เป็น สิ่งที่เราต้องการหา บวกกับ1ส่วน2 g เป็นลบ10 t กำลัง2 1ส่วน2คูณลบ10ก็จะกลายเป็นลบ5 t กำลัง2ลบ5 t ก็ย้ายฝั่งมานะครับก็จะกลายเป็น5 t กำลัง2เท่ากับ100 t t นี่มี t 2ตัวเพราะ t กำลัง2ใช่ไหมตัดเป็น1ตัวก็จะเหลือ 5t เท่ากับ100 t ก็จะเท่ากับ100หาร5ก็จะเท่ากับ20วินาทีนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่2วิธีที่2คิดเฉพาะ ขาขึ้น เนื่องจากว่าเวลาขาขึ้นเท่ากับเวลาขาลงใช่ไหมครับ ตามรูปนี้นะ คิดเฉพาะขาขึ้นก็จะกลายเป็น ขาขึ้นเนี่ย ขาขึ้นเรารู้จุดสูงสุดใช่ไหมว่าจุดสูงสุด จุดที่มันขึ้นไปจุดสูงสุดใช่ไหมครับ v เท่ากับ0ใช่ไหมเราก็หาเวลาจากสูตรนี้นะครับ เรารู้ v รู้ u รู้ g ต้องการหาค่าของ t ใช่ไหม ก็จะใช้สูตร อะไร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองเอ้ยไม่ใช่ ใช้สูตร ใช้สูตร v เท่ากับ u นะครับ บวก gt นะครับ v เท่ากับ0ใช่ไหม u เท่ากับ100บวกกับลบ10 t t 10 t ย้ายฝั่งมาก็จะกลายเป็น 10 t นะครับ นี่เป็นลบนะ ย้ายฝั่งมาก็จะกลายเป็นบวก เท่ากับ100 t ก็จะเท่ากับ100หาร10ก็จะเท่ากับ10ใช่ไหม10วินาที อันนี้เฉพาะขาขึ้นนะครับ ขาขึ้น t เท่ากับ10ก็คือขาขึ้นเท่ากับ10ลงมาก็เท่ากับ10ใช่ไหมเพราะมันขึ้นแล้วตกกลับมาที่เดิม ขึ้น10ลง10 t รวมก็จะเท่ากับ10บวก10ก็จะเท่ากับ20วินาทีนะครับ อันนี้คือวิธีที่2ทีนี้วิธีที่3ทำให้มันครบทุกวิธีนะ วิธีที่3ก็ โยนวัตถุขึ้นไปใช่ไหมครับ อันนี้นับความเร็วนะครับ แต่มันค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะมัน100ใช่ไหมครับ100เมตรต่อวินาทีใช่ไหมความเร็วมัน เขียนอย่างนี้เลย เผื่อเรามีพื้นที่ไม่พอ นี่นะ เริ่มต้น u เท่ากับ100ใช่ไหมครับ ผ่านไป1วินาทีนะครับ ผ่านไป1วินาที u ก็จะเป็น มันจะลดลงวิละ10ใช่ไหม ความเร็วก็จะเริ่มเป็น90ผ่านไปอีก1วิก็จะกลายเป็น80 70 60 50 40 30 20 10แล้วก็0จุดสูงสุดความเร็วเป็น0ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มานับช่วงเวลาจาก100ไป10ใช้1วิ จาก 90 ไป 80 ใช้เวลา 2 วิ 70 ไป 80 ไป 70 ก็ 3 วิ นับไปเลยนะ 4 วิ 5 วิ 6 วิ 7 วิ 8 วิ 9 วิ แล้วก็ 10 วิ ดังนั้นจากจุดเริ่มไปถึงจุดสูงสุดใช้ 10 วิ ใช่ไหม ลงมาอีกก็ 10 วิ ก็รวมเป็น รวมเวลาก็จะเป็น ขึ้น 10 ลง 10 ก็จะเท่ากับ 20 เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีที่ 3 นะครับ โอเค ข้อคอควายนะครับ อันนี้เราทำผิดกันเยอะมากนะครับ ตรง แนวข้อสอบนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาที ลูกปืนจะอยู่สูงจากพื้นกี่เมตร เขาไม่ได้ถามหาจุดสูงสุดนะครับ เขาถามว่าเมื่อโยนวัตถุไปแล้วเนี่ย ผ่านไป 5 วิ วัตถุจะ อยู่สูงจากพื้นกี่เมตรนะครับ ข้อนี้ก็แทนค่าไปนะครับ u เท่ากับ 100 ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกนะ g เท่ากับลบ10 t เท่ากับ 5 เขาถามว่ามันอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรก็ s เท่ากับเท่าไหร่ ถามหาระยะทางจากพื้นใช่ไหมครับ ก็ใช้สูตร s เท่ากับ ut นะครับ บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับ s ก็จะเท่ากับ 100 คูณ 5 บวกกับ1ส่วน2คูณลบ10 t กำลัง2ก็จะกลายเป็น 5 ยกกำลัง2นะครับ s ก็จะเท่ากับ 100คูณ5ก็เป็น 500 1ส่วน2คูณลบ10ก็จะกลายเป็นลบ5 5กำลัง2ก็เป็น25 25คูณ5ก็จะเท่ากับ125นะครับ s ก็จะเท่ากับ375 เมตรนะครับ โอเค เรียบร้อย 6 ข้อนี้ ใครทำถูกต้องทุกข้อ ก็แสดงว่า น่าจะทำ ข้อสอบกลางภาคนี้แน่นอนได้แน่นอนนะครับ โอเค